สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้จะพามาชม ต้นพิลังกาสานะคะ ต้นพิลังกาสาเนี่ยหรือว่าบางทีเขาจะเรียกว่าผักจ้ำนะคะ ก็คือเขาจะเป็นพืชสมุนไพร ค่ะ มีประโยชน์หลากหลาย วันนี้จะพามาดูต้นพิลังกาสาที่เขาออกลูก เต็มต้นเลยนะคะเนี่ย มาไม่ทันช่วงที่เขาออกดอกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ นี่มาดูลักษณะดอกของเขานะคะ ดอกของเขาก็จะเป็นขาวแกมชมพูอะค่ะ เนี่ยก็จะมีสีม่วงอ่อนๆ ช่วงที่ออกดอกเยอะๆเนี่ยจะสวยมาก แต่วันนี้ตั้งใจจะพามาดู เมล็ดนะคะ แต่ว่า คือเขายังไม่ได้สุกนะ มีดอกไว้ให้ดูนิดเดียวนะคะ อันนี้ต้นพิลังกาสาที่ สามสี่ ปีมานี้เนี่ยคนเริ่มรู้จักเยอะนะคะ เพราะว่า กระแสที่ท่านหมอแสงท่านเอาไว้ เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการรักษามะเร็งของท่านด้วยนะคะ ที่ท่านเป็นส่วนผสม ตัวนี้เราปลูกไว้ตั้งแต่เนี่ยได้หกปีแล้วนะคะ ต้นลักษณะของเขาเนี่ยจริงๆเขาเป็น ไม้ยืนต้นนะคะ แต่บางที่ก็นิยมเอาไปทำไม้ประดับนะคะ เพราะว่า จุดเด่นของเขามาดูนะคะ คือลักษณะใบเนี่ยค่ะ ใบของเขาเนี่ย เขาจะไม่ผลัดใบนะคะ ก็จะเขียวอย่างนี้ทั้งปีเลยนะคะ นี่ นี่ลักษณะนะคะ มาดูลักษณะของใบ ใบเขาจะเขียวเนี่ยค่ะ เขียว ถ้าจะเราจะทำไม้ประดับเราก็ตัด แต่งกิ่งเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะออกใบเขียวพุ่ม สวยมากนะคะ ลักษณะใบ ทีนี้เรามาดูลักษณะของดอกอ่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้นะคะ เนี่ยเขาออกเนี่ยเริ่มจะออกดอกเหมือนกันนะคะอันนี้แทงช่อ เนี่ยค่ะ ใบตัวนี้นะคะก็คือใช้จิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากนะคะ มาดูดอกที่กำลังจะแทงช่อนะคะ แต่ว่ามีดอกให้ดูแค่อันเดียวนี่ ค่ะ แล้วทีนี้ลักษณะของเมล็ดนะคะ ลูกนะคะ ปีหนึ่งเขาจะออกลูกหนึ่งครั้งแต่ออกนานนะคะ ก็ ออกไม่พร้อมกันก็คือจะทยอยนะคะ เหมือนกิ่งนี้เนี่ยเริ่มเริ่มออก แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยลูกที่ลักษณะอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวๆเขาจะเริ่มมีลักษณะม่วงชมพูเข้มนะคะ อมม่วงม่วงเนี่ย ขึ้น ตัวนี้เป็นลูกที่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวถ้าสุก เราจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าลูกสุกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันเนี้ย ลักษณะของลูกเขาเนี่ย รสฝาดนะคะ เด็ดชิม ทุกปีเนี่ย ไม่เคยทันนก ก็คือช่วงที่สุกปุ๊บเราต้องดูนะคะว่า ถ้าสุกเนี่ยเราต้องรีบเก็บเลยค่ะ ปีนี้กะว่า จะเพาะเมล็ดนะคะ ดูลูก นี่ค่ะท่านผู้ชม ดกมากนะคะ พิลังกาสา ปีที่หก ห้าหกปีแล้วเขาก็ แต่เราแต่งกิ่งนะคะ ถ้าไม่แต่งเขาจะทรงต้นไม้อย่าง ลักษณะของลูกนะคะ รสก็จะฝาด เป็นพืชที่น่าปลูกมากนะคะ นอกจากเป็นผักแล้วก็คือเป็นพืชสมุนไพร คือเขามีประโยชน์ทุกส่วน ใบนะคะ ใบเนี่ย นอกจากเราจะไปจิ้มน้ำพริกแล้วนะคะ คุณสมบัติของใบเนี่ย เขาก็จะช่วยในเรื่อง ดูแลเรื่องเกี่ยวกับปอดนะคะ อาการไอนะคะ ใบเนี่ย บางท่านก็เขาจะใช้ในการต้ม บางทีก็จะกินแบบสดๆนะคะ สามารถกินได้ทุกวันนะคะ เนี่ย ลักษณะใบ เดี๋ยวดูให้ดูใบนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะชิมดู ใบจะมีรสชาติ ใบยอดอ่อนๆเนี่ยเขาจะมีรสชาติ รสชาติเปรี้ยว แล้วก็ ฝาดนิดๆนะคะ สำหรับดอกนะคะ ประโยชน์นะคะ ใบเนี่ยเขาจะช่วยในพวกอาการไอนะคะ แต่สำหรับดอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่ ยังต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยดอกแหละค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาไปเป็นส่วนผสมในการ เกี่ยวกับมะเร็งนะคะ เขาจะใช้ดอก ค่ะ ต่อไปเป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดเนี่ย ตัวนี้ค่ะ มันจะมีรสฝาด เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาจะช่วยในเรื่องของถ้ามีอาการท้องร่วงนะคะ ก็จะสามารถ ใช้เป็นยาแก้ท้องร่วงได้ร่วงได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสฝาดเฟื่อนเนี่ยพวกนี้ ค่ะ แล้วก็ เมล็ดนี่นะคะ ท่านผู้ชม ให้ดูสวยๆเนี่ยช่อนี้นะคะ เมล็ดเนี่ย ใช้ทำไวน์นะคะ เขาจะนิยมให้มันสุกนะคะสุกก่อนเนี่ยเราก็จะไป คั้นเอาน้ำนะคะแล้วก็ทำไวน์เขาจะนิยมนะคะ แต่ยังไม่ได้ลองทำดูเลยนะคะเพราะว่าปีที่แล้วก็ออกลูกเยอะแต่ว่ามาถึงถ้าช่วงสุกปุ๊บก็นกเลยนะคะปีนี้ว่าจะลอง ให้เขาแบบเริ่มสุกก็จะเอาลองเอาอะไรมาห่อไว้ดูนะคะเพราะว่าเราจะเพาะเมล็ด แล้วเมล็ดนะคะก็ช่วยขับลมนะคะในเรื่องลมพิลังกาสาเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือ ลมนะคะเมล็ดเนี่ย แล้วต่อมานะคะประโยชน์ ในส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นเนี่ยค่ะกิ่งเนี่ย เนี่ยค่ะลำต้นพวกนี้เนี่ย ก็คือใช้ในพวกรักษาโรค กลากเกลื้อนโรคเรื้อนโรคผิวหนังนะคะ ได้ แล้วมาเป็นรากนะคะรากก็ ก็เป็นยาเหมือนกันนะคะ ก็ เขาจะใช้ต้มนะคะ ทาน คือพิลังกาสาเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์คุณคุณประโยชน์เยอะมาก อันนี้พามาดู เช้าๆก็อย่างนี้ค่ะเสียงนก รอบๆนะคะ ปีนี้นะคะก็สนใจนะคะก็เนี่ย จะ ลองเพาะดูนะคะ ที่สวนเราเนี่ยค่ะขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเราไม่เคยทันนกแล้วก็ปล่อยให้นกเขามากินแล้วนกเขาก็ ทิ้งเมล็ดนะคะ ลงในป่าเดินในสวนเดินไปก็จะมีต้นพิลังกาสาเยอะพอสมควร ก็ปล่อยให้เขาโตนะคะ เนี่ยใต้ต้นทุเรียนเนี่ยก็มีสองต้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มีหลายต้นแต่ว่าเราถอนไปลงกระถางเนี่ยอันนี้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะลักษณะของต้นพิลังกาสาที่ นกนะคะ นกเขา น่าจะกินแล้วก็ร่วงหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็มาอยู่ตามใต้ต้นไม้นะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้อ่อมแซบเด้อนี่ มีแต่พืชสมุนไพรอันนี้ค่ะเนี่ยหลายต้นเลยนะคะเนี่ย อืมเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยนกเขาจะมาเกาะในใต้ต้นบนต้นทุเรียนนะคะเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะ เนี่ยทิ้งไว้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยมีแต่ พิลังกาสาเดี๋ยวเราจะขยาย ลงถุงนะคะ ที่นั่นเราขยายได้สิบกว่าต้นแล้วค่ะก็คือเพาะเพาะไว้ นะคะ ต้นของพิลังกาสา กินได้ทุกวันนะคะ แต่ใบส่วนใหญ่ที่เรากินเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กินยอดก็คือใบแบบนี้ก็สามารถกินได้ เปรี้ยวอร่อย เป็นต้นไม้หรือว่าจะปลูกเป็นไม้ประดับที่มีประโยชน์นะคะ เอาไว้ในบ้าน ใช้เวลาที่เกิดการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยพืชสมุนไพรก็ถือว่าเป็นพืชที่ทางเลือกนะคะ ที่มีประโยชน์สำหรับมนุษย์เราเลยนะคะ นอกจากการติดเชื้อรุนแรงนะคะ หรือที่เราต้องพึ่งยาปฏิชีวนะนะคะ เราถึงจะต้องใช้ยา แต่ถ้าเบื้องต้นนี่ก็ควรปลูกสมุนไพรรอบบ้านนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นผักสมุนไพรผักติ้วนะคะ เราปลูกชะพลูข้างล่างนะคะ วันนี้ก็พามาดูพิลังกาสานะคะ ที่เพื่อนๆอยากเห็นกันนะคะ ของเราที่สวนเนี่ยมีหนึ่งต้นอายุหกปีนะคะ สรรพคุณเนี่ยให้ปลูกไว้ก่อนนะคะ ถ้ามีเราค่อยไปค้นในศึกษาตำรานะคะ ว่าเขามีสรรพคุณอะไรเราค่อยเรียนรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะวันนี้พามาดู เดี๋ยวถ้าสุกเนี่ยจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าลักษณะสุกยังไง เดี๋ยวปีนี้จะทำวิธีการเพาะเมล็ดให้ดูนะคะ ว่าวิธีการเพาะเมล็ดพิลังกาสาเนี่ยทำยังไง วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องปลูกสุขแบบไทยบ้านชาแนลนะคะ ซึ่งเราไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่ห่างหายโควิดมานานนะคะ วันนี้ก็ลาพักร้อนด้วยนะคะ แฟนโดนตาเช้าๆก็เลยตื่นมาถ่ายให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ